สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับ BABYMONSTER น้องได้ comeback ด้วย full album มีทั้งหมด เก้า เพลง ใช่ และ MV ก็จะมี สาม เพลง แต่ตอนนี้ปล่อยมา สอง เพลง ได้แก่ CLIK CLAK กับ DRIP และใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาดู MV ทั้งสอง MV กันเลย และเราจะเริ่มกันด้วย CLIK CLAK ไปดูกันเลย หนึ่ง สอง สาม จึง เปิดเสียงก่อน มาแบบโทนดำ ภาพสีดำ ดังไปปะ
Click clack, heels tap, walking with my hips back. Money click clack, click clack, click clack, click clack.
อู้ มาแบบฮิปฮอปจ๋าเลยอะ
Hope it living large, large, large.
อู้
Walking like a boss,
อู้
boss, boss. We make 'em talk,
น้องแพรเท่มากลูก
I need a van to hold on my bags. Always the first and never the last. Here my girls, we step in the scene. We do it big, you know what I mean. I say which one looks better, you say both. Both. I'm back from any angle, hit that pose. Pose.
โคตรฮิปฮอป
Baby, blue water vacations. I admit that I'm so
โอ้โหลูกอะ
wanna play with. Everybody
โคตรเท่
Really, really hot this show. Any, mini, money, more, put your ready to you ain't even know I'ma let it go. Click, clack, heels tap, walking with my hips back. Money click, clack, click, clack, click, clack, click, clack. Spending money, charge, charge, charge.
หลานยาย
Hope it living large, large, large. Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, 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 talk. Click, clack,
อู้
walking with my hips back.
แต่ละคนเท่มาก ว้ายน้องแพร
Clack, click, walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, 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 talk.
โอ้โหตัวแม่
That's too bad. I love it to the bank in my Maybach.
โคตรเท่
Kiss that big rock. Television twenty twenty top notch. Spend a million of it, I'm so hot. Put some ice on my wrist, that's what's up. On it, on it, got it, fun it, got your word in my pocket, zero, hundred, life.
ยายรามิก็คือเหมือนเมนแรปคนหนึ่งแล้วอ่ะ กับท่อนเมื่อกี้
Blow a kiss, and it in this but I'm fussing sis.
อู้น้องโลล่าสวยมากอู้ยายรามิ เท่มาก อุ้ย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  อู้ภาพเมื่อกี้สวยมาก ที่เปลี่ยนหน้าแต่ละคนอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนเพลงในผับเลย <laughs> ถ้าเปิดในคอนก็คือแบบได้มาก ทุกคนก็จะกระโดดเต้นกันแบบ เจ๋ง เป็นเพลง DRIP หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เปิดเสียงหน่อย จุ๊บ
Yeah. When I dress, I don't think so much. I could be the gold, I don't need too much.
อู้ เปิดด้วย แคนนี่
I'ma set the goal, I'ma eat that lunch.
หลานยาย
Baby, so cold, get the ice cream truck. Uh, kitty, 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 놀아볼까? Kitty, kitty, yeah, we gonna run this town. Hit me up, cause I got what they like. Baby, got no chance, better hit that dance. Mm, nah, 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 I'll be there. 고민하지 마. Uh, nah, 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 I'll be there.
อันนี้ อู้ลูกะร้อง
Me, yeah, yeah, you gon' know about me, boy.
เพราะท่อนเมื่อกี้ไม่ค่อยเหมือนแรปเนาะ ว้าย มีวิงวิงออกจากผมด้วย โอ้น้องเพ อู้อู้ผมสั้น อ๋อผมปะบ่า
Baby got passion, ambition, 난 보란 듯이 Look at that 온몸으로 느끼는 내 몸짓.
โอ้
Baby got drip, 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 drip. Baby got drip, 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 drip.
เอซ่าแรปสะใจมาก อู้หูลูกะว้าวอืมหลานยาย จริตแบบ ลูกแม่อู้เยรามิอู้สวยมาก รามิผมสั้นสวยมากอืมโลล่าคือคนสวยของแม่ โอ้โห โอ้โห อายอน
Got drip, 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 drip. Baby got drip, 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 drip.
เจ็บ อุ้ยชอบชุดสีชมพูอ่ะ
가끔 쓰러진 데도 I'ma shine as bright as diamonds, say my name.
อู้ ผมสั้น ผมสั้น รามิดีมาก
다시 일어나
อู้
Now watch me do it all again.
โห
Baby got drip, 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 drip,
อุ้ย
You know we got that drip, drip.
โหในคอนต้องมันแน่ๆ อัลบั้มนี้
Drip, yeah.
ในคอนต้องมันอ้าวจบแล้วเหรอ อุ้ยอยากไปคอนแล้วอะแก ก็จบไปแล้วกับทั้งสอง MV เพลง CLIK CLAK กับ DRIP ก็คือ YG จ๋าเลยฮิปฮอปสุดโต่ง ใช้คำถูกไหมวะฮิปฮอปฮิปฮอปจ๋าเลย YG แบบเต็มเต็มแล้วน้องๆเมร้องก็ได้มาเป็นแบบร้องแรปกัน ได้มาแรปกันทุกคน แต่แบบจริงๆต้องพูดสองเพลงนี้เข้ากับรามิมาก ด้วยเนื้อเสียงอะเสียงรามิก็คือแบบพอไปแรปก็เสียงเท่เลย เป็นแรปสไตล์รามิ แล้วมันออกมาเท่มากในรามิ MV เพลง CLIK CLAK ก็ผมยาวไฮไลท์ใช่ไหม ใช่ ผมยาวไฮไลท์เขาเรียกไฮไลท์ปะผมทองแล้วก็ไฮไลท์ดำนั่นแหละ แล้วพอมาเพลง DRIP น้องก็ผมสั้นบาบาแล้วก็ปลายเป็นสีฟ้าๆหน่อย ก็คือผมสั้นเข้ากับรามิมากทุกคน เพลง DRIP เกิดมาเพื่อรามิจริงๆ เธอฉันฟังแต่เพลงอะแล้วมัน drip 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 อยู่อย่างเงี้ยมันติดหูมาก มันส่งถึงหูทุกคนแน่ๆ ใครที่ได้ฟังก็คือจะ drip ตามกันไปเลย drip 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 ทั้งวันทั้งคืน อันนี้ยังไม่เคยดู MV แต่ใน TikTok หน้าไทม์ไลน์เต็มไปด้วยเพลง DRIP คลิปน้อง drip มาก็ drip หมดเลยหน้าไทม์ไลน์ TikTok ตอนนี้ แล้วแต่ละคนก็คือ ดี <laughs> จะพูดยังไง รวมรวมรวมแล้วคือดี มันเป็นสไตล์ YG มาก แล้วก็ทำให้รู้ว่าเป็น YG เพิ่มไปอีกก็คือ ฉากแรกของ DRIP ที่ขับรถเข้ามา แล้วต้องพุ่งชนกำแพงหรืออะไรสักอย่าง ก็คือแบ็คพิงก็ทำมาแล้ว YG ก็ให้แบ็คพิงทำมาแล้ว ให้ทำมากันหมดแล้ว มันก็คือลายเซ็นของ YG หรือเปล่า ที่ต้องมีรถขับเข้ามาชนกำแพง งั้นนั่นแหละค่ะทุกคน แล้วพรุ่งนี้ก็จะมี performance วิดีโอปล่อยออกมา แต่เรามาดูวันนี้แล้ว ก็เลย ไม่ได้ดูพรุ่งนี้แน่ ๆ เพราะว่าจะตัดคลิปไม่ทัน <laughs> ยังไงก็ถ้าวันธรรมดาว่างก็จะมา react performance วิดีโอ ถ้า YG ปล่อยมาแบบไล่เลี่ยกันก็จะเก็บไว้ดูทีเดียว แล้วก็ stage stage แบบอินจิอะไรประมาณนี้ด้วย ก็นั่นแหละค่ะ เบมอน comeback full album ฝากติดตามน้องๆเบมอนด้วยนะคะ ทุกคน เพลงดีมาก เพลงแบบมีหลายสไตล์มาก ในอัลบั้มเก้าเพลง มีหลายสไตล์มากมีของทีมแรปด้วยฮิปฮอปอันนั้นก็แบบสไตล์แบบกวนๆ แบบดี แล้วก็มีอีกหลายเพลงอ่ะทุกคน มีเพลงช้าด้วย ก็อยากให้ทุกคนได้ไปรับชมรับฟังติดตามกันได้นะคะ ในอัลบั้มของเบมอนสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย